รู้สึกยังไงทีมสุดท้ายดีกว่า เรามาคุยทีมสุดท้ายรู้สึกว่าทั้ง3ทีมก็แข่งขันกันแล้ว
ครับผม
รู้สึกกดดันไหมคะ
รู้สึกไงบ้างอะวัยรุ่น
น้องเงียบ
น้องบอกว่าชิวๆมากครับ
ชิวๆมากที่ฉันไม่ได้ยินนะคะเมื่อกี้
อ๋อ สบายครับเดี๋ยวรอทีมผมก็คิดว่าน้องน่าจะรู้จักร้านเยอะใช่ไหม
รู้จักร้านค้าเยอะส่วนมากน่าจะรู้จักร้านเกมใช่ไหมพี่รู้
ฮะ
พี่รู้ว่า
ร้านเกมกับโบลิ่ง
อ๋อว่าแล้วเชียร์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราจะรู้สึกแบบนะคะสะเทือนใจตอนที่น้องจะต้องขึ้นสชีโบกกับคุณอ๊อฟเนี่ยค่ะดิฉันกลัวมันขาดค่ะ
อ๋อ ไม่หรอกผมว่าไม่น่าจะขาดเอ้ยทำไมถึงมันขาดไป2 อันแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเราสุดท้ายอ่ะ
จะขาดอีกอันนึงก็ไม่แปลกอะไรนะคะว่าจะหักได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรเรารู้อ๊อฟทำได้อ๊อฟเก่งที่สุดเลย
น้องสู้ สู้ไหม
อันนี้เรื่องเล็กอยู่ที่น้องเขา
สู้ไหมสู้ไหมชื่ออะไรคะ
เก่ง
ตัวตี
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 ตัวตีครับ
คุณตัวตีโอ้โห
น่ารัก
ชื่อน่ารักจริงๆนะคะ
น่ารักอ่ะ
ตอนนี้นะคะทีมที่3ก็อยู่ที่ร้านที่3แล้วนะคะ กำลังวิ่งหากันเลยนะคะขอบอกว่าทีมที่3นี่น่ากลัวค่ะเพราะว่าผู้ร่วมแข่งขันเราเนี่ยค่อนข้างจะรู้จากร้านเยอะนะคะ
อ๋อครับ
เพราะพี่เขาจะแบบชอบมาอุบอิบไงคะ
ครับ
แอบเป็นมือฉกอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะมาช้อปปิ้งใช่ค่ะ
ทีมสามหล่อด้วย หล่อด้วย
มานะคะแบบรู้จักหมดค่ะร้านวักโก้วักโก้รู้หมดเลยเอ๊ะไปทำไมตรงนั้นค่ะคุณพี่เป็นนักช็อปมือหนึ่งนะคะของที่นี่เขาบอกกันเห็นเดินมาทุกวันเลยไม่รู้เดินมาทำไมก็ไม่รู้
อ๋อ
มาใช้บริการห้างเทสโก้โลตัสศาลายาแห่งนี้นะคะ กำลังกลับมาแล้ว
แม็ก